ก่อนถึงกชเบลจะพูดถึงเฌอเอมก่อนแล้วเดี๋ยวพูดกชเบลแล้วจบละ นะแฟนคลับเฌอเอมไปกด แฟนคลับกชเบลไปกด เฌอเอมเป็นคนหนึ่งที่มีคุณภาพเป็นคน ตอบคำถามเก่ง เป็นคนมีสาระ เป็นคนมีหุ่นที่ดี ถึงแม้จะเดินไม่ดีสุดเท่าไอรินแต่มีหุ่นที่ดี สมองที่ดีมาก มีนิสัยดีความมุ่งมั่นดี นะฮะแต่ว่าเมื่อ overall รวมกันแล้วเนี่ย นะฮะงานขายก็เข้ามาที่5คนสุดท้าย นะฮะ แต่ถ้ารวมแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าสปอนเซอร์หรือสินค้าต่างๆยังเลือกเอมน้อยอาจจะเป็นเพราะว่า commercial เนี่ยจะมอง entertainment นะฮะ ก็เลยมีผลลัพธ์ออกมาเป็นรองหนึ่งแต่ถามว่าเอมนิสัยดีไหมโคตรดี ผมหนักใจ แต่ว่าคำแรกที่ขึ้นไปแล้วถาม แสดงความยินดีกับกชเบลแล้วถามเอมคือโอเคไหม ไหวไหม ได้ไหมลองหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่ได้ยินมาจากเอมแล้วสบายใจ ก็คือ เชเอมบอกว่า โอ้ยหนูโอเคเลยหนูได้ไม่มีปัญหาเลยหนูได้หนูภูมิใจแล้วรองหนึ่งแล้วหมูภูมิใจที่ได้มาเป็นครอบครัวของมิสแกรนด์ โอเคนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ mindset ที่ดีมากๆก็เลยบอกว่าโอเคนะ พี่จะสนับสนุนเฌอเอม ในทุกๆเรื่องที่หนูอยากให้พี่สนับสนุน แล้วก็เลยบอกว่าทำสินค้าออกมา ให้พี่ขายก็ได้ ให้องค์กรช่วยกันขายอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเดี๋ยวก็จะพยายามสนับสนุนน้องในทุกๆบริบทที่น้องชอบและน้องถนัด นะ ทุกคนเข้าใจไหมอ่ะแฟนคลับเฌอเอมขอคนละ1ออเดอร์ไปฉลองให้เฌอเอมหน่อยเฌอเอมมีความสุขนะ happy ด้วย ไปกดก่อนเร็วกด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 ก่อนเร็วแฟนคลับเฌอเอมกดก่อนแฟนคลับเฌอเอมกดก่อน แฟนคลับเฌอเอมกดก่อนเร็วกดก่อนกดก่อนกดพร้อมกัน5 4 3 2 1กดครับกดสักครั้งหนึ่งแฟนคลับเฌอเอมเร็วๆขออีกครั้งหนึ่ง กดอะไรก็ได้เอาน้ำพริกก็ได้เอาปักหมุดให้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แฟนคลับเฌอเอมไปกดน้ำพริกกันก่อนเร็วน้ำพริกกินได้ เก็บไว้ได้ทั้งนานไม่ต้องแช่ตู้เย็นไปกด แฟนคลับเฌอเอมขออีกครั้งหนึ่งให้ได้100ไป ให้มันเหมือนพลังเฌอเอมนิดนึงแฟนคลับเฌอเอมไปกด5 4 3 2 1พร้อมไหมกดตะกร้าพร้อมกันครับ กดตะกร้าพร้อมกันเย้แฟนคลับเฌอเอม128สนับสนุนเฌอเอมด้วยนะเดี๋ยวผมดันเต็มที่ครับ ถ้ามีเวทีอะไรที่มันปังๆแล้วน้องอยากไปเดี๋ยวจัดการให้ รวมถึงไอรินด้วยนะครับ รวมถึงไอรินด้วยนะฮะ